ครับสวัสดีครับ ไปรับเข้าอีกหนึ่งคันกับ HONDA CITY ซ่อมเกียร์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าแจ้งว่าวิ่งแล้วมีเสียงดังเสียงหอน ปรากฏว่าไปลอง มีเสียงหอน เวลาออกตัว แล้วก็ขับ ความเร็วประมาณ 40 ถึง 80 ก็มาเช็คลูกปืนล้อก็ ไม่มีเสียงดังนะครับก็ เลย ไป ยกดูแล้วก็สตาร์ทดูก็มีใส่เกียร์แล้วก็มีเสียงหอน ที่เกียร์นะครับ ก็เลยได้ทำการผ่าดู ก็พบว่าลูกปืนเกียร์แตกนะครับผมตัวนี้เป็น HONDA CITY 2014 นะครับเกียร์ CVT เดี๋ยวมาดูสาเหตุกันนะครับตัวนี้ผมได้ทำการสั่ง อะไรมาเปลี่ยนแล้วครับตอนนั้นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ก็ประกอบเข้าไปแล้วสั่งของเชียงกงมาใส่นะครับ ครับนี่มาดูสาเหตุ นี่ครับ เห็นชุดลูกปืน แตก นะครับ แตก ตรงนี้เราเปลี่ยนเชียงกงแล้วนะครับนะ นี่ก็เปลี่ยนเชียงกง ตัวนี้ก็แตกครับ นะครับ วิ่งหอนเสียงหอน ทีแรกก็คิดว่าลูกปืนล้อครับ ลูกค้าก็ไปเช็คศูนย์มาแล้วศูนย์บอกว่า ไม่ใช่ข้างในเกียร์ ก็เลยลูกค้าก็เลยเอารถมาให้เราเช็คครับ แต่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนยกเชียงกงนะครับของใหม่ไม่มี ของใหม่ลูกปืนไม่มีครับผมลองสั่งเบิกห้างนะครับก็ไม่มี ตัวลูกปืนแตก โอเคครับ ก็จะเหลือ แล้วก็รออะไรก็มีประเก็น อ่างเกียร์ มีประเก็นอ่างเกียร์แล้วก็ กองเกียร์ตัวนี้ครับแล้วก็ชุดโอลิง แล้วก็ลองยกขึ้นดูแล้วก็ไปลองวิ่งดูว่าจะหายไหมนะครับ กับ Honda City ครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอของนะครับผม ครับผม อะไรมาส่งแล้วครับนะเป็นโอลิงกองเกียร์นะครับของแท้ครับ แล้วก็ประเก็นอ่างเกียร์ ครับ กับ Honda City นะครับ เมื่อวานก็ประกอบเฟือง เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็สั่งเคียงกงมาใส่ครับ รุ่นนี้ก็เจอบ่อยครับกับ ลูกปืนเกียร์แตก วิ่งแล้วมีเสียงหอน แล้วก็กองเกียร์ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวประกอบ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นกองเล็กอยู่นี่ครับ ชุดกองเล็ก ครับแล้วก็ ชุดโอลิงออยเกียร์ ออยน้ำมันเกียร์ ครับแล้วประกอบครับผม ครับ ยกเกียร์เสร็จเรียบร้อยออกมาลองนะครับผมกับ Honda City นะครับผม ที่เปลี่ยน ไอ้ลูกปืนเกียร์ ชุดเฟืองเกียร์ ครับเพราะลูกปืนเกียร์แตกตัวนี้ก็กำลังออกวิ่งลองครับ ก็ หายครับผมว่าไม่มีเสียงดังเพราะวิ่ง 40-60 เนี่ยก็ดังแล้วครับ หอนเลยครับหอนเหมือนลูกปืนล้อนะครับแต่ว่าเช็ค ถอดเช็คลูกปืนล้อแล้ว ลูกปืนล้อไม่ดังครับ ก็เลย ลองยกขึ้นดูยก ห้อยขึ้นดูแล้วก็ ใส่เกียร์ดีแล้วก็ลองปั่นดูช้าๆนะครับ ก็มีเสียงดังอยู่ข้างในเกียร์ ก็เลยทำการแจ้งลูกค้าก็เลยบอกว่าต้องผ่าเกียร์ดู ครับปรากฏผ่าออกมาก็ อย่างที่เราคิดครับลูกปืนแตก ครับ ปืนแตกจริงๆด้วย ก็ได้สั่งอะไรเชียงกงนะครับเป็นชุดเฟือง เกียร์เฟืองหัวหมูเกียร์ แล้วก็ตัวขับ ไปหม้อ CVT ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นบ่อยครับ City พวก City พวกนี้ เจอนี่คันที่สอง ที่สามนะครับ ที่เปลี่ยน ลูกปืน ของใหม่ก็ต้องเบิกหายากไม่มีของอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวเราออกลองวิ่งดู สักรอบหนึ่งครับ ดูว่าจะหายไหมต้องลองวิ่งเป็นร้อยดูครับโอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ งานซ่อมเกียร์ HONDA CITY ก็ใส่แผง ไปลองมาก็ เกียร์ปกติแล้วครับไม่มีเสียงหอน ครับ เรียบร้อย พร้อมส่งงานครับไม่มีรั่วมีซึมนะครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอยู่วิภาวดีออโต้ครับสวัสดีครับผม